ปีนี้เนี่ยเรียกได้ว่ากระแส Hiphop เนี่ยมาแรงเอาซะมากๆสังเกตนะจะมีหลายๆค่าย Hiphop เนี่ยเปิดตัวขึ้นมาใหม่มากมายเลยแสดงว่ามีศิลปินที่มีความสามารถเนี่ยมากขึ้นด้วยแล้วในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้จะมีแร็ปเปอร์ท่านไหนที่น่าจับตามองในปีนี้ไปรับชมกันเลยดีกว่ากับ ห้า แร็ปเปอร์ที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด คนแรกเลยที่ผมว่ามาแน่ๆนะก็คือ Réjizz หนุ่มตัวจี๊ดจากกลุ่มโฟดูโจที่แจ้งเกิดมาในตัวละครใหม่นะที่เป็นสีสันในปี สองพันยี่สิบ จากผลงาน feat กับคนอื่นๆเนี่ยด้วย flow ที่เรียกได้ว่าสำเนียงเนี่ยสุดจะอินเตอร์เลยนะทั้งสีหน้าท่าทางของเขาทำให้เราเนี่ยนึกว่าหนุ่มคนนี้เนี่ยมาจากอเมริกาจริงๆแต่เขาไม่ได้เป็นหนุ่มอเมริกาแต่อย่างใดเขาเป็นนักศึกษาอินเตอร์ในไทยนี่แหละ ถึงอย่างนั้นเนี่ยเขาก็มีลูกเล่นเนี่ยในการทิ้งคำท้ายไว้ในท่อนฮุกต่างๆทำให้เราเนี่ยจำได้ง่าย ซึ่งตอนแรกที่ผมได้ฟังเขานะผมก็นึกว่าเป็นแรปเปอร์ที่มาจากอเมริกาจริงๆโดยผลงานที่น่าจับตามองของเขาในปีนี้เนี่ยได้แก่เพลงหกโมงเช้าที่ได้ไปร่วมแจมกับทาง k6y ใน อี พี Lo-Fi นั่นเอง ส่วนจะมีผลงานอะไรเนี่ยให้ได้ฟังกันอีกก็รอติดตามเขาคนนี้ไว้ได้เลย คนที่สองที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยก็คือคนนี้นี่เอง minymynx ที่ก็ได้แจ้งเกิดนะจากรายการ Show Me The Money Thailand Season สอง จาก flow และสำเนียงเนี่ยสุดจะอินเตอร์ ทำให้เธอเนี่ยได้เข้าไปในรอบเลือกทีมแต่ก็น่าเสียดายนะที่ไม่มี พี ดี คนไหนเลยเนี่ยที่เรียกได้ว่าจะเลือกให้เขาไปต่อแต่ถึงอย่างนั้นนีโน่โปรดิวเซอร์มือทองนะก็ได้เห็นความสามารถของเธอเนี่ยก็ได้ให้เธอเนี่ยเซ็นเข้าร่วมค่าย Hiphop เลือดใหม่อย่าง HYPE TRAIN ก็ต้องรอติดตามกันเลยนะว่าปีนี้เนี่ยทาง minymynx เนี่ยจะปล่อยผลงานอะไรออกมา ซึ่งพอมาถึงคนที่สามผมก็ให้วลีวันทุกคนก็น่าจะจำเขาได้ดีนะจากรายการ Show Me The Money Thailand Season สอง เป็นเด็กหนุ่มเนี่ยที่มาปะทะกับแชมป์อย่าง เค เอ ในรอบ battle ได้อย่างสูสีและสุดมันและก็ได้ฝากความทรงจำให้กับแฟนแรปหลายๆคนซึ่งเป็นคนเนี่ยที่เรียกได้ว่ามีความสามารถในการใช้ flow ที่สลับกันไปสลับกันมารวมถึงการใช้คำที่สลัดสลวยทั้งสัมผัสความหมายได้อย่างลงตัวซึ่งก็บอกก่อนเลยนะว่าผมเนี่ยเคยเจอเขาที่สนามกีฬาแห่งหนึ่งในจังหวัดเชียงใหม่นั่นเองซึ่งแกเนี่ยก็มาเล่นบาสอยู่ส่วนผมเนี่ยก็ได้มาเล่นสเก็ตแต่ผมก็พลาดโอกาสที่จะได้เข้าไปทักทายเขานั่นเองซึ่งผมก็ได้รอติดตามผลงานเพลงใหม่ๆของเขาอยู่ สำหรับคนที่สี่นั่นก็คือ Numba9 ซึ่งทุกคนก็น่าจะได้เห็นผลงานเพลงของเขาแล้วนะในเพลงปฏิรูปร่วมกับ Rap Against Dictatorship ด้วยลุคที่เรียกได้ว่าเป็นอเมริกันแก๊งสเตอร์เลยและยังไม่พอนะ เขาเนี่ยเป็นตัวละครลับแห่งดูไบบอยหรือในวงการเรียกเขากันว่าแก๊งบังเป็นชาวหอย่านรังสิตเนี่ยที่รวมตัวกันทำเพลงในชื่อดูไบบอยซึ่งหลายๆคนก็อาจจะเคยฟังนะซึ่งหนึ่งในเสียงนั้นเนี่ยก็มี Numba9 อยู่นั่นเองและล่าสุดเนี่ยก็ได้ไปเข้าร่วมโปรเจกต์ใหม่นะที่มีชื่อกลุ่มว่า FRUIT WORK ก็ต้องรอติดตามผลงานเพลงกันต่อไปนะว่าจะมีผลงานเพลงอะไรใหม่ๆเนี่ยให้ได้รับชมกันอีก คนที่ห้า IseasT หนุ่มมานิ่งกับเพลงแบบเหนือความคาดหมายด้วยการคิดเนื้อเพลงที่แตกต่างทำให้เขาแจ้งเกิดด้วยเพลงที่เรียกได้ว่าเป็นเนื้อหาล้วนๆในเพลงเลยในเพลงที่มีชื่อว่าจะว่าไปแล้วเชิงเทียนของกูก็สวยดีเหมือนกัน ในที่นี้เนี่ยผมชอบความคิดของเขาในการแต่งเพลงมากๆมันแฝงไปด้วยแง่คิดต่างๆซึ่งเรียกได้ว่าเป็นแร็ปเปอร์สายเนื้อหาคนหนึ่งเลยที่ผมชอบมากๆแถมผมยังมองว่าเนี่ยเป็นคนมี sense ทางด้านดนตรีซะด้วยทั้งด้านการใช้ภาษาการแต่งเพลงทัศนคติ flow อารมณ์เรียกได้ว่ามาเต็มปีนี้เนี่ยผมว่าเขามาแน่ๆก็ต้องรอติดตามผลงานเพลงของเขาเนี่ยต่อไป ส่วน special นะผมแถมให้อีกหนึ่งคนซึ่งคนนี้เนี่ยไม่พูดถึงไม่ได้เลยนั่นก็คือ Young J นั่นเอง เป็นแร็ปเปอร์นะที่มาแรงมากๆสำหรับสาย trap ส่วนเพลงที่ทำให้เป็นที่รู้จักกันเนี่ยก็น่าจะเป็นเพลงผู้พันเป็นสาย trap อีกคนที่น่าจับตามองมากๆด้วยสไตล์ทั้งน้ำเสียงสำเนียงที่ผมพอได้ฟังครั้งแรกเนี่ยก็รู้สึกชอบเลยทันทีซึ่งหลังๆเนี่ยก็ได้เห็นเขาเนี่ยไปร่วมงานกับศิลปินที่มีชื่อเสียงมากมาย และในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้เนี่ยผมว่า Young J เนี่ยเป็นแร็ปเปอร์ที่น่าจับตามองมากๆสำหรับแร็ปเปอร์ที่น่าจับตามองในปี สองพันยี่สิบเอ็ด ก็เป็นความคิดส่วนตัวของผมล้วนๆซึ่งก็มีแร็ปเปอร์อีกหลายท่านนะที่เรียกได้ว่าน่าจับตามองมากๆในปีนี้แต่ผมเนี่ยก็ยังไม่ได้พูดถึง ก็ต้องรอดูในคลิปหน้าใน อี พี ต่อไปว่าจะมีใครกันบ้างสำหรับวันนี้ก็คงจะมีเท่านี้ News Rapper และผมบิ๊กก็ต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ